เข้มเบะหลักล้านโชว์ดิลูก ปรับเข้าให้ โอ้โห เป็นไงครับทุกคน บักเข้มเบะทำงานแล้วครับทุกคน นี่ครับ ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปตามล่าผลมังกรรีเวิร์กนะครับทุกคน อย่างที่ผู้ชมทราบนะครับ ตอนนี้ผลมังกรไม่สามารถซื้อขายได้แล้วนะครับทุกคน นี่ครับ ปิดการซื้อแล้วก็ปิดการส่งของขวัญไปแล้วนะครับทุกคน ต้องรออีกทีคือหลังจากรีเวิร์กนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาตามล่าผลมังกรกัน ถ้าไม่ได้มังกรก็ขอเป็นคิซึเนะลีโอพาร์ดหรือว่าโมจิคิเรสุดก็ขอเป็นทีเล็กกับผลพ้าแล้วกันนะ มา มาดูกัน ผมต้องใช้เวลาตามล่า ห้าสิบ ผลหรือว่าร้อยผลกระทืบไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปลุยเลยครับทุกคน ตามล่าทุกรูปแบบนะครับ ทั้งสุ่มทั้งตีนั่นนู่นนี่โอ้สารพัดช่าง ไปลุยกันดีกว่าครับ วิดีโอคลิปนี้สนับสนุนโดยบอกบักโบร้านบริการขาย ไอ ดี ไก่ตัน map Blox Fruits ราคาเริ่มต้นแค่ หนึ่ง บาท บริการขาย ไอ ดี ไก่เพชร map Anime Adventure ราคาเริ่มต้นแค่ เก้า บาท ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม เรามาเริ่มสุ่มผลปีศาจกันเลยครับทุกคน ไปลุย เริ่มจัวแรกที่ ไอ ดี แฟนผมเลยนะครับ กดไป มา จะได้ผลอะไรครับทุกคน ชึบโอ้โห ประเดิมมาก็ผลล็อกเก็ตตึงๆเลยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวผมจะวางไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ ตัวต่อไปครับทุกคน ลุย ชึบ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  ขอละ จะได้หรือเปล่าผลหลักล้านวันเนี้ย มา โอ้โห ถือว่าดีขึ้นมานิดหน่อยนะครับทุกคน ได้เป็นผลแสงนะครับ ไว้แจ่มแมวอยู่ มา จะได้ผลอะไรครับตัวนี้ ขอหลักล้านทีเถอะ สาธุเก้าเก้ามาผลหลักล้าน อื้อหือ ผลหนามครับ <laughs> หนามตึงๆ ตัวนี้ขอใช้สูตรหน่อยแล้วกัน X โอเค หนึ่งทีพอ มาดูกันจะได้หรือเปล่า หลักล้านไหม สาม สอง หนึ่ง มาครับ ปักเข้าให้ <laughs> สโมกฮะ โอ้โห มาครับทุกคนมาที่ตัวต่อไปเลยนะครับทุกคน ลุย มา หลักล้านจงมา สาธุ ถ้าหากลูกช้างมีจริงขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปลอดภัย สาธุเก้าเก้ามาฮะ โอ้โห สปริงฮะ เฮ้ย รอบนี้ผมขอใช้สูตรหน่อยแล้วกันคนดู V แล้วกัน นี่แน่วิบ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 โอเค แถมแซดหนึ่งที สวยครับ สุ่มเลยฮะทีนี้ มันต้องโดน skill ไง เออ ถ้าไม่โดน skill มันไม่ยอมส่งผลหลักล้านให้เรานะครับทุกคน สาม สอง แล้วก็มาเลย ยังไม่ทันได้หนึ่งเลย ผลหนามเลยนะ <laughs> ยังนับไม่จบเลยนะ เรานี้ขอใช้เป็น skill หมัดแล้วกันหนึ่งที นี่ C นี่ Z พุ่งเข้าไปแล้วสุ่มอย่างรวดเร็วทันใจ ฮึบไอชึบ เฮือเฮือ พุ่งเข้าไปแล้วสุ่มอย่างรวดเร็วเป็นไงล่ะ รอบนี้ผมจะใช้เป็น skill ดาบแล้วกันคาตนะ นี่ Z ไปก่อนเลย นี่ X ชุบโอเค สอง skill พอ สุ่มเลยฮะ มา หลักล้านแน่นอนครับสูตรนี้ ของดีของจริงมาครับผม ครับ โอ้โห ดีจริงๆดีเยี่ยม ไอดีต่อมาเลยครับทุกคนรอบนี้เดี๋ยวใช้เป็น skill ของดาบสมอแล้วกัน Z นี่ นี่ปักหัวนะ X นี่งัดขึ้นเสยคาง สุ่มเลยฮะ มารอบนี้แหละ หลักล้านต้องมาแล้วป่ะทุกคน จัดไป โอ้โห ดีขึ้นมาหน่อยแต่ก็ยังเป็นผลที่กากอยู่ดี <laughs> แทบไม่เห็นมีคนเล่นเลยนะผลโกดนะทุกคนรอบนี้ผมจะใช้เป็น skill ของเคียวแล้วกันใช้ได้ skill เดียวด้วย เซียน นี่นี่ปั่นประสาทนะปั่นหัวแอดมินนะมา ต้องออกแล้วป่ะจังหวะเนี้ย หลักล้านจงมา ปรับเข้าให้ สปริงตึงๆเด้งดึงเด้งดึงนะ อ๋อฮ่อ อ๋อฮ่อ รอบนี้เดี๋ยวแปลงร่างเป็นผลพาแล้วสุ่มนะ มามาดูกัน ดวงจะดีหรือเปล่า แปลงร่างเป็นพระแล้วสุ่มนะครับทุกคน ชึบมา โอ้โห โอเคลืมเปลี่ยนภาษา ดาร์กฟูด ดีหรือกากกากแล้วกัน <laughs> รอบนี้ผมขอใช้เป็น skill ของผลเสียงแล้วกัน หนึ่งสองสาม X ไปหนึ่งที ตามด้วย C อ่า เปิดเพลงแล้วก็ ultimate เยตตี้นี่ มา เปิด ulti แล้วสุ่มเลยครับทุกคนผลหลักล้านแน่นอนเชื่อผมรับประกันได้ ปรับเข้าให้โอ้โห ล้านจริงๆเออสปริงตึงๆนะ ขอใช้เป็น skill ดาบของบิ๊กบัมแล้วกัน แซด นี่ปล่อยไฟใส่แล้วก็ X ยิงทางกระบาลเลย นี่ยิงแสกหน้ามา จะให้ไม่ให้ผลหลักล้านนะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะแอดมิน drop มาเดี๋ยวนี้ มั่ง โอ้โห <laughs> ยางยืดฮะคุณผู้ชมครับตอนนี้ผลปีศาจเกิดแล้วนะครับทุกคนไปเราไปดูกันผลอะไรนะครับขอเค้กปะ ไม่ใช่ฮะ เดี๋ยวนะโอ้ไม่ได้เล่น blox fruits นานจำเส้นทางไม่ค่อยได้เลยโอเคครับอยู่ที่เกาะสตรีนะครับทุกคน ไปดูกัน ถ้าคุณผู้ชมช่วยกันกระทืบไลค์และกดติดตามผมจะได้ผลหลักล้านนะครับทุกคน หรือว่าผลเทพๆนั่นเองนะครับ เฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นมีลุ้นเห็นแสงระยิบระยิบ ผลอะไรโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวนะ มึง พ่นไอพ่นด้วยเหรอ โอ้โห ล็อกเก็ตตึงๆโจรสลัดเกิดนะครับทุกคนมาใจเย็นดิเพื่อนให้ตั้งตัวหน่อยเพื่อน มาดูกันผมจะได้ผลหลักล้านหรือเปล่าตีตีตีมา ตัวนี้แหละมันดอกผลปีศาจ โอเคครับทุกคน <laughs> ไม่ต้องสืบนะฮะ <laughs> สปินตึงๆ โอ้โห มีแต่ผลกากๆแท้เนาะตอนนี้ผลปีศาจของ ไอ ดี แฟนผมเกิดแล้วนะทุกคนมา เรามาดูกัน จะได้ผลอะไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเสียงเสียง โดนฉลามฆ่าตาย <laughs> ปัดจอยแป๊บเดียวโอเค เดี๋ยวผลปีศาจก่อนนะทุกคนโอ้โห อย่างเหี้ยเลยโดนฉลามฆ่าตาย โอเคครับ แปดสิบเมตร ฮะโอ้โหเห็นตั้งไกลไม่ได้ลุ้นเลยนะ โอ้โหสโมกตึงๆครับผู้ชม <laughs> ไม่ต้องลุ้นนะมาดูกันผลหลักล้านผมจะมาหรือเปล่าชึบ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  เฮ้ยนิดเดียวเฮ้ย จะแตกอยู่แล้วโอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหันเป็นลูกข่างเลยเว้ย เออ มาผลปีศาจที่ได้ โอ้โห <laughs> น้ำตาจะไหลครับผู้ชมโอ้โห มาดูกันผมจะได้ผลอะไรครับ เดินเข้ามาหล่อเท่หล่อเท่ ซ้ายนิดนึง มา ถ้าพร้อมแล้ว สาม สอง หนึ่งจัดมาครับผมผลหลักล้าน โอ้โห คุณผู้ชมครับทำไมดวงผมมันกำอย่างงี้ โอ้โหผลดีๆไปไหนหมดเนี่ยทำไมมีแต่ผลกากๆจังเลยวะคุณผู้ชมครับผลปีศาจเกิดอีกแล้วทุกคนไป ไปเก็บผลปีศาจกันครับผม จากตรงนี้ไปพันสองเหรอ พันสองเดี๋ยวหาตำแหน่งก่อนนะครับให้ทายนะคือเกาะสุดท้ายใช่ไหม อ่ะจริงด้วย สิบห้าเมตรครับทุกคนถ้าคุณผู้ชมช่วยกันกระทืบไลค์ผมจะได้ผลหลักล้านครับทุกคนมา โอ้โห <laughs> ไม่ได้ลุ้นอีกแล้วคนดูดูดิ หันหลังมาคือแบบโอ้โห กระโดดดึงๆรอเลยนะ ผมว่าหนวดดำแน่นอนครับทุกคนหนวดดำหนวดดำปรับโอเค คุณผู้ชมครับตอนนี้ผลปีศาจห่างจากผมสามสิบเมตรนะทุกคนคุณผู้ชมช่วยกันกระทืบไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมจะได้ผลหลักล้านทั้งผู้ชมช่วยกันกระทืบไลค์และกดติดตามนะทุกคนโอเคไปดูกันสามสิบเมตรครับทุกคนลุย <laughs> เห็นอะไรวะ โอ้ย แสดงว่าผู้ชมไม่ช่วยกันกดติดตามและกดไลค์ให้ผมใช่ไหมครับทุกคนผมเลยได้ผลกากๆนะครับน้อยใจนะเนี่ยช่วยกันกระทืบไลค์ให้หน่อยนะครับทุกคนผมจะได้ผลหลักล้านไหมวันนี้มาลุ้นกัน น้องมันลุยแล้วทุกคนมา เรามายืนเป็นกำลังใจให้ อ่าได้อะไร ได้อะไร ผลทรายเหรอ โอ้โหขนาดตัดสินใจแบบให้น้องมันตีให้นะทุกคน เรามาดูกันว่าจะได้ผลหลักล้านหรือเปล่านะทุกคน ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นมา จัดไป ปรับเข้าให้โอ้โห คนดู มาครับทุกคนสุ่มกันต่อเลย จัดไปฮะ ได้ไม่ได้มาดูกัน ปรับเข้าให้โอ้โห ผลยางยืดตึงๆฮะโอ้โห จัดไป ไม่อยากจะลุ้นและสุ่มๆไปเถอะทีนี้ เหนื่อยและลุ้นมากก็ไม่ออกสักทีนะพอเราไม่ลุ้นนี่แหละมันจะมันจะมันจะชอบไม่ออกเหมือนเดิม <laughs> รอบนี้แหละทุกคนมันต้องมาแล้วปะ มันต้องมาแล้วปะมา โอ้โหสโมกตึงๆเฮ้ยบางทีมันก็มันมันเกินไปนะคนดูผมว่า ตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้เป็น skill ผลช้างใส่แล้วกันเผื่อได้ของดี แซ่บ นี่ X E C E แปลงร่าง ยา ฮ่าฮ่าฮ่า เดี๋ยวนะ ไม่น่าแปลงร่างเลย ไปสุ่มเลยดีกว่าคนดู ลีลาเยอะ มาครับ ขอละ หลักล้านรอบเนี้ย ขอละ ปรับเข้าให้ โอ้โห ผลไฟครับ จัดไปครับ ปรับเข้าให้ สี่แสนมา โอ้โห ไม่ใช่สังหรณ์แล้วทุกคน มาหอนชัดๆนะ โอเค รอบนี้เดี๋ยวจะใช้เป็น skill ผลไฟยัดหน้าเลยแล้วกัน นี่ มา บอลไฟบรรลัยกัน นะครับ ต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย หลักล้านจงมาให้ข้านะบัดนี้ เที่ยง โอ้โห มา ตัวนี้เดี๋ยวใช้เป็น skill ultimate ของผลแสงนะทุกคน ปึ๊บ อืม มาสูตรนี้แหละเขาบอกว่าผลหลักล้านมาแน่นอน จัดไปฮะ ปรับเข้าให้ โอ้โห หรือว่าแอดมินเขาอยากฟังเพลงคนดู เดี๋ยวเราเปิดเพลงให้แอดมินฟังดีกว่านะ ultimate เอาไป ฟังเพลงไปแอดมิน มาสุ่มเลยทีนี้ รอบนี้แหละครับ ได้แน่นอน ชึบ ผลน้ำแข็งฮะ หลักล้านจงมา จงมาณบัดนี้ ปรับเข้าให้ โอ้โห คนดู ทำไมดวงผมมันซวยยังครับ อะไรมันจะซวยขนาดนี้ ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันต่อผู้ชม โรงงานเกิดฮะ ใกล้แล้วครับผู้ชม เราจะได้ลุ้นและ หลักล้านจะมาไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ชึบ โอเคครับทุกคน ฮ่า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 รอบนี้ผมขอใช้เป็น skill X แล้วกัน นี่หวนไปหนึ่งที มา ต้องมาแล้วป่ะจังหวะเนี้ย มันต้องมาแล้วแหละ ปรับเข้าให้โอ้โห เรียบร้อยฮะ ผลหนามตึงๆฮะ รอบนี้ผมขอใช้เป็น skill X แล้วกัน โมจิ X ไป ควงเชือก ควงโมจิ แล้วก็ปิ๊บ โอเค <laughs> ตีตูดไปหนึ่งที มา ได้หรือเปล่าผู้ชม ปรับเข้าให้ โอ้โห ผลหนามอีกแล้วครับผู้ชม พุ่งเข้าไปแล้วผมสุ่มเลย ปุ๊บจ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 ุ๊บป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 ุ๊บจุ๊บ โอเค diamond diamond มังกร จงมานะบัดนี้ ปรับเข้าให้โอ้โห diamond fruit ฮะ ที่โลกสองนะครับ ตัวนี้อยู่คนเดียวเลยนะ มา จะได้อะไรครับทุกคนโลกสอง หลักล้านมาหรือเปล่า มังกร เสือลีโอพาร์ด คิซึเนะ มา โอ้โห ผลประตูมาแล้วครับทุกคนโอ้โห ในที่สุดผลหลักล้านก็มานะครับทุกคน จะเก็บได้ปะ รอบนี้แหละไม่น้อยหน้าน้อยตาแน่นอนจัดไปฮะโลกสามผลหลักล้านต้องมาแล้วป่ะจังหวะเนี้ย ปรับเข้าให้ โอ้โห โลกสามทำไมมันสิงคิงยังคนดู <laughs> เดินมา สุ่มเลย หลักล้านจงมานะบัดนี้ชึบ ฮึบโอ้โห โลกสามนี่มันเกลือจริงๆคนดู ออกหรือเปล่าหลักล้านคนดู มับเข้าให้โอ้โห โค้ดฟูดฮะผลผีนะฮะ ออกหรือเปล่าออกหรือเปล่า ปรับเข้าให้มาครับผม โอ้โห <laughs> นักเก็ตทุยล็อกเก็ตตึงๆ ชึบชึบชึบมาสักทีเถอะขออะไรแอดมิน มังกรคิสึเนะลีโอพาร์ดโมจิอะไรก็ได้ที่ผลหลักล้านขอละมาครับ โอ้โห สปริงตึงๆมับเข้าให้มาครับผลหลักล้านณบัดนี้ เพียง โอ้โหโลกสามทำไมมันเกลืออย่างคนดู โลกสามมันจะเกลือจริงหรออยากรู้เหมือนกันแหละจัดไป โอ้โห ต้องมาแล้วปะจังหวะเนี้ย มังกรคิสเนะลีโอพาร์ด มา โอ้โห ผลสายฟ้าครับทุกคนในที่สุดผลหลักล้านโลกสามเราก็มาสักทีนะทุกคนนะ ยาวๆครับยาวๆดวงกำลังมา ชึบ ชึบ มา นึกว่าจะแบบสองผลติดต่อกันอย่างเงี้ย เออ น้องเบคอนหญิงหัวส้ม มา หลักล้านจงมานะบัดนี้เพียง ปรับเข้าให้โอ้โห มาอีกแล้วครับทุกคน ผลสไปเดอร์แมนนะครับทุกคนอ่าผลได้นั่นเองนะครับด้วยอำนาจของบักคิมเบะจัดไปครับคิมเบะมา ตรงผมซินิโอนะ คิมเบะหลักล้านโชว์ดิลูก ปรับเข้าให้โอ้โห เป็นไงครับทุกคนบักเข้มเบะทำงานแล้วครับทุกคนโมจิครับผมเช็ดเค ดวงมาว่ะ มาว่ะทุกคนเอาว่ะ เห็นบักเข้มเบะมันทำแล้วใช่ไหมเราต้องเอามันคืน อย่าให้น้อยหน้าน้อยตาจัดไปฮะบักเข้มเบะโอ้โห เอาชนะบักเข้มเบะไม่ได้นะครับทุกคน
One hour later.
คุณผู้ชมครับหลังจากที่ผมตีเรือเมื่อตะกี้ผมได้ผลทีเล็กครับทุกคน ว้าวตีเรือผีได้ผลทีเล็กครับโคตรเอา เฮ้ย เดี๋ยวคุณผู้ชมหาว่าผมเอามาจากกระเป๋าอีกนะครับทุกคน เดี๋ยวผมไปวางให้ดู ปึ๊บ นี่ครับโอ้โห เอาเรื่องจะจัด
Okay.
ว้าว